แกรู้ป่ะ5 ปีที่ผ่านมาเราต้องทนอะไรบ้าง วันเกิดเราแกไม่เคยจำได้ วันครบรอบเหรออย่าพูดถึงเลย ไม่เคยอยู่ในหัวแกเลยมั้ง
แกอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ปะ ฮัลโหลว่าไงแพท ทำไมวันนี้โทรมาดึกจัง
วันนี้วันอะไร
วันพฤหัสไง เอ๊ะ เที่ยงคืนแล้วดิวันศุกร์แล้ว
เมื่อวานวันเกิดเรานี่แกลืมวันเกิดเราใช่ปะ
เปล่า เราไม่ได้ลืม ก็เมื่อวานเราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยไง เรายังพาเธอไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าโปรดอยู่เลย
อันนั้นเราก็ไปกันปกติอยู่แล้วป่ะนี่มันวันเกิดเราเลยนะเว้ย
อ่ะโอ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 ขอโทษนะสุขสันต์วันเกิดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเลี้ยงบะหมี่สองชามเลย
ก็งี้ทุกที่อ่ะ เออเออแค่นี้แหละไปนอนแล้ว เธอ <laughs> ตลกมากเลยอ่ะ โอ้ทำไม่ได้ เฮ้ยเนี่ย เราไปร้านนี้กันดีป่ะ ร้านอาหารไทยที่มันมีไฟสวยๆแถวโรงเรียนเก่าเราอะ เนี่ยเราเห็นในไอจีนะช่วงเนี้ยบรรยากาศดีมากเลย
อืม ก็ดีนะ เห็นเธอบ่นว่าอยากไปตั้งหลายวันแล้ว แต่ไปพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ เพลียแล้วอ่ะ เมื่อคืนกว่าจะได้นอนก็ตั้งตี 3อ่ะ
พรุ่งนี้มันก็วันอื่นแล้วป่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเป็นวันนี้อ่ะ
วันนี้วันครบรอบ3 ปีของเรานะนี่แกลืมอีกแล้วเหรอ ปีที่แล้วแกก็ลืมปีก่อนหน้านี้แกก็จำไม่ได้
3 ปีแล้วเหรอ ผ่านไปไวจัง
ไม่ต้องมากบเกลื่อนเลยแกไม่ได้สนใจเลยมากกว่า
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น หิวแล้วสิ ไปเดี๋ยวเราทำข้าวไข่เจียวให้กิน เนี่ยทำตอนนี้ให้เลย ไป ไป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  มา มานั่งตรงนี้
You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on.
Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Let's spend the weekend here in this bed. We can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow.
อ่ะเราให้
เฮ้ย ขอบคุณนะ เอาจริงๆแกไม่ต้องให้ของขวัญเราก็ได้นะ แค่มาเที่ยวด้วยกันก็พอแล้ว
ก็เราอยากให้อ่ะ
ขอบคุณนะคะ มีอะไรเปล่า
อืม แล้วของเขาอ่ะ
เราไม่มีอ่ะวันคริสต์มาสต้องมีของขวัญด้วยเหรอ
เราไม่กินละ
เฮ้ยเธอเดี๋ยวก่อน เฮ้ย แกดูนี่ดิแม่งโคตรตลกเลยเว้ย เออ เมื่อวานอะที่เราไปทำงานสายอะ ไปลื่นหน้าลิฟต์ด้วย <laughs> แล้วหัวหน้าอยู่ในลิฟต์อะเขายังหลุดขำเลย <laughs> อย่างแย่ เฮ้ยแกงอนเราเหรอ แกอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ปะ วันนี้เราก็ไปเที่ยวกันมาสนุกกันทั้งวันแล้วอะ อย่ามาทะเลาะกันเพราะเรื่องแค่นี้เลย
อ๋อความรู้สึกเรามันเรื่องเล็กสำหรับแกใช่ปะ แกรู้ปะ5 ปีที่ผ่านมาเราต้องทนอะไรบ้าง วันเกิดเราแกไม่เคยจำได้ วันครบรอบหรออย่าพูดถึงเลย ไม่เคยอยู่ในหัวแกเลยมั้ง เราคบกันนะเว้ยอามมันก็ควรจะมีวันสำคัญสำคัญบ้างปะ อย่างเทศกาลอ่ะคู่อื่นเขาไปฉลองกันแลกของขวัญกัน มันไม่ยากหรอกเว้ยถ้าแกรักเราอะ ไม่รู้ดิ แต่ถ้าแกปรับให้เราไม่ได้อะเราก็คงไม่อยากไปต่อกับคนที่ไม่เห็นความสำคัญเราแล้วอะ
แพท เราไม่ได้ไม่แคร์ความรู้สึกแกนะเว้ย แกลองคิดดูดีๆ ไม่ว่าจะวันเกิดแก วันครบรอบ หรือวันสำคัญต่างๆอะ ถึงเราไม่ได้ของขวัญอะ แต่เราก็มาอยู่กับแกตลอดนะเว้ย เราก็แค่อยากให้ทุกวันของเราอะเป็นวันสำคัญ เราคิดว่าไม่ว่าของขวัญชิ้นไหนก็ตามอะ มัน ไม่สำคัญเท่ากับการที่เราได้อยู่ด้วยกันหรอก
ไม่รู้ดิอาม แต่เราก็อยากได้ของขวัญบ้างอะ ไม่จำเป็นต้องแพงหรือมีราคาอะไรหรอก เราก็แค่อยากถ่ายลงโซเชียลเก๋ๆ ให้คนอื่นเขารู้ว่าเรามีแฟนน่ารัก สักปีละครั้งก็ยังดี
รู้ไหม จริงๆแล้วอะ ที่เราไม่ซื้อของขวัญให้แกอะ เพราะเรามีของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งที่เราจะให้แก
อะไรอะ
จริงๆอะ เราตั้งใจจะขอแกแต่งงานในวันครบรอบ5 ปีของเราอะ แต่ถ้าเราไม่ขอวันเนี้ย เราก็คิดว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้ขออีกแล้วอะ แต่งงานกับเรานะ
Till death do us part. You have my heart till the end of time. I'll fight every moment through hard times. I'll keep believing that you and I, till death do us part. You have my heart till the end of time.